สวัสดีค่ะ พบกับ Lucky นักสร้างสุขค่ะ วันนี้ Lucky นักสร้างสุขก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง จะทำอย่างไรดี เมื่อสิ่งที่เราคาดหวังไว้ ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง ในคลิปก่อนๆ Lucky ได้พูดไปแล้วนะคะว่า หากเรารู้สึกว่ามันสับสนมากๆ ให้เราพักก่อน ให้เรากลับมาดูแลตัวเอง นอนให้พอ กินให้อิ่ม ออกกำลังกายแต่พอดี แล้วก็ส่งผ่านความรู้สึกแย่ๆเหล่านั้น ผ่านทางประสาทสัมผัสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลง การอยู่กับอาหารอร่อย การได้สัมผัสกับบรรยากาศดีๆ การอยู่กับลมหายใจ การเคลื่อนไหว โยคะ หรือการว่ายน้ำ การออกกำลังกาย ให้สภาพจิตใจเรากลับมาสู่สภาพเดิม แล้วเราจะคิดอะไรออกมากยิ่งขึ้น แล้วข้อที่2นะคะ สิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือในเรื่องของ การค่อยๆทบทวนถึงสิ่งที่ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังนั้น สิ่งที่ไม่เป็นตามความคาดหวังอาจจะเป็นในเรื่องของความรัก การงาน การเงิน หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้เราค่อยๆทบทวนดูว่า มันเกิดจากอะไรนะ มันถึงไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ แล้วเรายังมีตัวเลือกอะไรอีกบ้าง ที่จะทำให้เราไปต่อได้ บางครั้งเราก็อาจจะคิดไม่ออกนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของชีวิต เช่นความรักอย่างเงี้ย บางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิด เราลองค่อยๆทบทวนดูซิว่า เอ๊ะ จริงๆการตั้งเป้าหมายของเราเนี่ย อะไรที่ทำให้เราเกิดความผิดหวังมากๆ การที่เรามีคนรักเนี่ย ถ้าเรามีจุดมุ่งหมายว่าเราคาดหวังว่า มันคือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข จุดมุ่งหมายในชีวิตเราก็คือการได้อยู่กับคนเนี้ย แล้วถ้าเรามองไปในวันข้างหน้า แล้วถ้าเผื่อคนเนี้ยนอกใจ หรือถ้าไม่นอกใจเสียชีวิต หรือหายไป เราจะอยู่ยังไง เรายังมีเป้าหมาย1 เป้าหมาย2 เป้าหมาย3 อะไรที่ยังหลงเหลืออยู่ไหม อย่างน้อยเราก็ยังมีลูกเป็นกำลังใจ หรือจริงๆแล้ว เป้าหมายชีวิตเราจริงๆคืออะไร ก็บอกว่าทุกคนควรจะมี passion หรือมีเป้าหมายที่จะสร้างความสุขได้ด้วยตัวของเรา เป็นเป้าหมายที่เราสามารถดึงเอาคุณค่าและความสุขของเรา แบ่งปันให้ผู้คน ส่วน คู่ของเรา เพื่อนของเรา ครอบครัวของเรา หรือคนที่แวดล้อมเราเนี่ย เขาเป็นส่วนประกอบหนึ่งที่ช่วยให้เราสามารถที่จะทำสิ่งเหล่านี้ได้มากขึ้น ถึงแม้ ใครบางคนหายไป ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นคุณพ่อ เป็นพี่ เป็นคนรัก เป็นเพื่อน หรืออะไรก็แล้วแต่ เราก็ยังคงเหลือกำลังใจดีๆจากเขาเหล่านั้น นึกถึงแต่สิ่งดีๆที่เรามีต่อกัน และที่สำคัญชีวิตเรายังมีพลัง และขับเคลื่อนเพื่อที่จะทำสิ่งดีๆที่เราตั้งเป้าหมายไว้ เพื่อสร้างความสุขให้กับตัวเราได้ ถ้าเราเป็นแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ย ไม่สูญเสียกำลังใจ และยังสามารถที่จะดำเนินชีวิตของเราไปต่อได้ เพราะเรายังมี passion มีความหวัง และสามารถเติมความสุขได้ตลอดทาง และสิ่งที่เราสามารถทำได้แม้บางสิ่งบางอย่างหายไปในชีวิตเรานะคะ ก็คือ เก็บเอากำลังใจและคำขอบคุณจากคู่ของเราจากเพื่อนของเราไว้ และนำกำลังใจดีๆเหล่านั้นมาขับเคลื่อนตัวเราให้มีความสุข และแบ่งปัน สิ่งต่างๆที่ดีงามสร้างคุณค่าให้ตัวเอง เพื่อที่จะนำคุณค่าเหล่านี้ไปสร้างเป็นคุณค่าให้กับคนอื่น ไปเติมเป้าหมาย ให้กับตัวเราได้มีความสุขได้ อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้เราเนี่ย มีความสุขได้มากยิ่งขึ้น เพราะในชีวิตของคนเราอะค่ะ ถ้าเราเอาความสุขของเราไปฝากไว้ เอาความคาดหวังของเราไปฝากไว้กับใครบางคน และถ้าคนคนนั้นหายไปล่ะ ความสุขเราก็จะหายไปด้วยดังนั้น จงรักและดีใจที่มีเขาเหล่านั้น และเราจงมีความสุข และความฝันที่เป็นตัวของเราเองด้วยนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีพลังชีวิต ต่อเนื่อง และสม่ำเสมอค่ะนะคะ เอาละค่ะ หากเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Lucky นักสร้างสุขด้วยนะคะ ก็แวะมาส่งท้ายปีเก่าและต้อนรับปี 2025 เที่ยวซะเพลินนะคะ เลยไม่ได้ไลฟ์แล้วก็ไม่ได้ทำคลิปด้วย ยังไงก็ขออภัยด้วย แต่ก็พยายามลงให้เห็นว่าไปตรงนู้นไปตรงนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วสำหรับ Lucky นะคะ Lucky จะใช้เวลาวันหยุด อยู่กับคนที่รัก อยู่กับเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนาน อยู่กับครอบครัว เพราะ เขาเหล่านั้นเป็นคนที่เติมพลังให้ Lucky นะคะ สามารถที่จะ มีพลังไปต่อเพื่อทำตามความฝันได้ และเราก็ไม่รู้ว่า เจอกันครั้งนี้ แล้วเราจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่ เราจะได้เจอกันอีกเมื่อดังนั้น ถ้า Lucky เนี่ยมีโอกาสได้เจอใคร ที่ Lucky รักนะคะ Lucky จะใช้เวลาอยู่กับเขา ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Lucky นักสร้างสุขด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขสดชื่น มีความสุขสมหวังในความรักเงินทองการงาน และมีความสุขในทุกๆวันนะคะ ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ